โอลิมปิกกัมพูชากับนักกีฬาที่หายไป ทุ่มงบหมื่นล้านเป็นเจ้าซีเกมแต่ไร้ตัวตนในโอลิมปิก ชาวเขมรว่ายังไง สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงกับเรื่องราวของวงการกีฬา ซึ่งรายการใหญ่ที่กำลังเป็นการแข่งขันอยู่ในขณะนี้ก็คือ มหกรรมกีฬาของมวลมนุษยชาติอย่างโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ที่หลายๆประเทศนะครับในเอเชียก็กำลังเฉลิมฉลองกับชัยชนะของนักกีฬาในชาติตัวเอง แต่ที่ยังคงเงียบๆกันอยู่สำหรับกลุ่มประเทศอาเซียนของเรากลับกลายเป็นเวียดนาม ประเทศที่เป็นเจ้าเหรียญทองเมื่อซีเกม สองพันยี่สิบสาม และกัมพูชาเจ้าภาพซีเกมและอันดับสี่บนตารางรวมเหรียญรางวัล ซึ่งมันดูแล้วไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับ จนทำให้ประเทศเพื่อนบ้านจอมปากดีของพวกเรานั้นดูจะเงียบกริบกันพอสมควร จากที่ช่วงแรกพวกเขาเองก็ออกมามีปากมีเสียงอยู่นะครับ อย่างเช่นกัมพูชาไปน้อยจะไม่มีเหรียญก็ไม่แปลก แต่พวกอาเซียมไปตั้ง ห้าสิบเอ็ด คนยังไม่ได้เหรียญนี่สิไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาเหรอ หรือไม่ก็อย่างหมอเสมนะครับ หัวหน้ากองทัพเคลมอีกคนนึงก็ออกอาการแบบองุ่นเปรี้ยว มาบอกว่าจะส่งไปทำไมเยอะแยะ มันไม่ได้ส่งผลกับการพัฒนาประเทศซะหน่อยนะครับ แต่หลังจากที่นักกีฬาไทยเริ่มปลดล็อกและคว้าเหรียญมาได้ ไอ้พวกปากดีเหล่านั้นก็ค่อยๆเงียบหายเข้ามุมกำแพงไป แต่ก็อย่างที่เกริ่นมาข้างต้นว่าพวกเขาคือประเทศที่ได้อันดับสี่ในซีเกมที่ผ่านมา มันจึงค่อนข้างจะมีอะไรให้ประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะประเทศที่โดนพวกเขาโกงในซีเกมออกมาพูดกันได้ไม่หยุด หนึ่งในนั้นก็คือการถามหาไอ้พวกนักกีฬาที่เคยได้เหรียญซีเกมเหล่านั้นหายไปไหน ทำไมถึงไม่ส่งพวกนั้นไปแข่งเพื่อจะได้เหรียญกับเขาบ้าง และก็แน่นอนครับ คำถามนี้มันทำให้พวกเขาเงียบกริบ เพราะว่าไอ้พวกนักกีฬาเหล่านั้นนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นนักกีฬาต่างชาติที่จ้างมาแข่งและใช้สิทธิ์การเป็นเจ้าภาพยัดเข้ามาแข่งแบบหน้าด้านๆ โดยไม่แคร์กฎการโอนสัญชาติใดๆ ซึ่งมีการเปิดเผยว่าเพื่อภารกิจการกวาดเหรียญซีเกมนั้น พวกเขาใช้งบสูงถึง สามร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือราวหมื่นล้านบาทเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งนั้นก็คือการจ้างนักกีฬานี่แหละครับ ซึ่งมาจาก ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกได้แก่สหรัฐอเมริกา เม็กซิโก บราซิล ฝรั่งเศส สเปน แคนาดา เอกวาดอร์ เปรู อาร์เจนตินา แอฟริกาใต้ แอลจีเรีย บอตสวานา อินเดีย จีน เกาหลีใต้ โปแลนด์ ยูเครน ตุรกี มอนเตเนโกร และเติร์กเมนิสถาน นี่แทบจะเรียกว่าเป็นทีมออลสตาร์ของสหประชาชาติเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งนักกีฬาเหล่านั้นแหละครับที่ทำให้กัมพูชานั้นจบอันดับสี่บนตารางรวมได้มา แปดสิบเอ็ด เหรียญทอง เจ็ดสิบสี่ เหรียญเงิน และ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญทองแดง ทำเอาชาวเขมรเนี่ยหน้าบานกันยกใหญ่เลยครับ ใช่ครับ ถ้าจะมองว่าประสบความสำเร็จก็คงพอได้ เพราะพวกเขาอัพอันดับจากครั้งก่อนหน้าที่แข่งที่ฮานอย ซึ่งพวกเขาจบอันดับเก้าขึ้นมาอยู่อันดับสี่ แต่ถ้ามองในมุมที่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือ ต่อให้ทุ่มไปถึงหมื่นล้าน แต่พวกเขาก็ยังอยู่ใต้เท้าพวกอาเซียมอยู่ดี ใช่ครับ อันนั้นมันคือความผิดหวังอย่างแรงในมุมของชาวเขมร แต่สำหรับคนดูกีฬานอกกำแพง แล้วนั้นการทุ่มทุนครั้งนี้มันคือเปล่าประโยชน์โดยสิ้นเชิง นอกจากจะเสียเงินแล้วนะครับ ยังแสดงความหน้าด้านแล้วก็สันดานขี้โกงให้เพื่อนบ้านเขาเกลียดอีกต่างหาก เพียงเพื่อให้ได้หลอกตัวเองว่าสามารถชนะประเทศอื่นเขาได้เท่านั้นเอง มันน่าภาคภูมิใจเหรอ ไม่ได้ชนะด้วยตัวเองซะหน่อยว่าไหมครับ คนที่ได้ประโยชน์จริงๆก็คือไอ้พวกนักกีฬารับจ้างนู่น บินมาแข่งกินหรูอยู่ วี ไอ พี จบแล้วก็ได้เหรียญกลับไปห้อยฝาบ้าน ไว้โม้ให้ลูกหลานฟังอีกต่างหาก แถมยังได้ค่าจ้างอย่างงามอีกด้วย และภาพที่มันสะท้อนความไร้ประโยชน์ มันก็มาปรากฏอย่างชัดเจนในการแข่งขันโอลิมปิกนี่แหละครับ จากที่กวาดเหรียญซีเกมเป็นว่าเล่น กลายเป็นว่านักกีฬาจากกำแพงมหัศจรรย์ ไม่สามารถคว้าตั๋วสู่ปารีสได้เลยแม้แต่คนเดียว ส่วนนักกีฬาที่ได้ตั๋วเอื้ออาทรหรือ wild card เข้าไปแข่งก็อยู่ในอันดับท้ายๆในทุกรายการ นั่นเพราะศักยภาพมันสู้ไม่ได้ อันนี้ถ้าพูดในฐานะคนรักกีฬาคนหนึ่ง ผมรู้ว่าโอลิมปิกมันคือกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ นักกีฬาหลายคนที่ทำงานหนักมาตลอดเพื่อพาตัวเองเข้าไปอยู่ในการแข่งขันให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต ถึงแม้ว่าจะได้อันดับสุดท้าย คนกลุ่มนั้นก็ยังน่าชื่นชม หรือแม้แต่คนที่ได้ wild card เข้าแข่ง ก็ยังน่ายินดีในความโชคดีของเขา แต่สำหรับบางประเทศที่ใช้วิธีขี้โกงต่างๆนานา เพื่อหลอกว่าตัวเองเก่ง รวมไปถึงปากดีเกินฝีมือ พอไปอยู่ในสถานะแบบนั้น ผมสงสารยังไม่ลงเลยครับ มันดูน่าสมเพชมากกว่า นี่ถ้าหากว่าผู้นำประเทศของพวกเขานะครับ ไม่มีสันดานขี้โกง และรักที่จะพัฒนาการกีฬาของประเทศจริงๆ ผมว่าเงินหมื่นล้านที่ทุ่มไปกับซีเกมนั่น คงจะใช้พัฒนาวงการกีฬาได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นจัดหาสวัสดิการเพื่อให้คนหันมาเล่นกีฬา ส่งเสริมให้เป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ เปิดหลักสูตรการสอน และก็จัดอุปกรณ์กีฬาให้กับทุกๆโรงเรียน สร้างศูนย์ฝึกที่ทันสมัย และใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วย แบบนั้นวงการกีฬาของประเทศมันถึงจะพัฒนา ถึงแม้ว่ามันจะไปแบบช้าๆแต่ว่ามันก็มั่นคงและเป็นการพัฒนาที่เรียกได้ว่าคือการพัฒนาจริงๆและพานักกีฬาเขมรไปสู่การเป็นผู้ชนะจริงๆไม่ต้องจ้างต่างชาติมาแข่งแล้วหลอกตัวเองว่าชนะแบบนี้ให้ชาวบ้านเขาหัวเราะเยาะ หรือว่ามันอาจจะช้าไปจนรอไม่ไหวไอ้นิสัยการอยากได้อยากมีแบบรวดเร็วทันใจมันพัฒนาจากนิสัยกลายเป็นสันดานไปแล้วก็ไม่รู้นะครับแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรเลยกับการอยากได้อะไรก็แค่สั่งจากไทยแล้วไปบอกว่าเป็นของตัวเองหรือบางทีถ้าไม่มีงบก็แค่แปะธงเอาดื้อๆก็เป็นซะอย่างนี้แหละครับประเทศมันถึงไม่มีอะไรพัฒนาจริงๆแม้แต่อย่างเดียว ส่วนใครที่สงสัยเหมือนผมนะครับว่าชาวเขมรจะบอกว่ายังไงเมื่อถูกถามถึงนักกีฬาที่หายไปถึงชาวเขมรส่วนมากจะพูดไม่ออกผมก็เห็นมีมาเม้นตอบอยู่ สองสาม คนนะครับซึ่งบอกไปในทิศทางเดียวกันว่า พวกเขามัวแต่ยุ่งกับธุระอื่นอยู่เพื่อปกป้องไม่ให้โจรเสียมมันขโมยอะไรของพวกเราไปมากกว่านี้และทำให้ภาพลักษณ์ของกัมพูชาดูดีที่สุด โอลิมปิกมันก็แค่การแข่งขันเล็กๆถ้าเทียบกับการพัฒนาของประเทศเรา นะครับ เอาที่สบายใจเลยครับผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวาล และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกนำมาบอกเล่าในวันนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ